ผู้สาวมาจากไหนวะเนี่ย มาเดินคนเดียวอะน้อง
ค่ะพี่
อ่ะจะไปไหนครับเนี่ย
จะกลับห้องค่ะ
กลับห้อง
ค่ะ
เอามาเดินทำไมคนเดียวนี่มันน่ากลัวนะเนี่ยถนนน่ะ
จะเดินกลับห้องค่ะ
จะเดินกลับห้อง
ค่ะ
ให้พี่ไปส่งบ่มันร้อนร้อนเดี๋ยวขึ้นรถพี่ก่อนเร็ว
ขึ้นรถเลยเหรอคะ
เออขึ้นรถพี่ก่อนขึ้นรถพี่ก่อนมามาโอ้ยมันแดดร้อนจ้านะเนี่ยมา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 ขึ้นก่อนขึ้นก่อนใจเย็นๆจะไปไหนเนี่ย
จะกลับห้องค่ะพี่
กลับห้องอ๋อคือมาเดินอยู่นี่คนเดียวนี่ฮะ
ก็จะเดินกลับห้องค่ะพี่
อ๋อแล้วมาจากไหนมาจากมอเหรอทางเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ปีไหนแล้วเนี่ย
อยู่ปีสองค่ะ
อ๋ออยู่ปีสองโอ้โหคือดีแท้ห้องอยู่ล้อไหนแถวนี้บ่
แถวนี้เลยค่ะอยู่ฝั่งหน้าคอมเพล็กซ์
อ๋อ ฝั่งหน้าคอมเพล็กซ์เออเดี๋ยวพี่พาไปเนาะอาร์ตคือมาเดินคนเดียวเพื่อนไม่มีเพื่อนบ่
ไม่เพื่อนกลับหมดแล้วค่ะ
อ๋อเพื่อนไป
เพื่อนมาส่งไว้นี่
อ๋อเพื่อนไปหมดแล้ว
ค่ะ
ไปทางไหนนะเลี้ยว
เลี้ยวแล้วซ้ายเลยค่ะ
ซ้ายเนี่ยเพื่อนกลับหมดแล้ว
ใช่
เลยทิ้งไว้คนเดียวเหรอ
ค่ะเดินกลับหออยู่ใกล้ๆแค่
อ๋อหออยู่ใกล้ๆตรงนี้อ๋อแล้วให้พี่ไปส่งหอไหนนี่
อ๋อข้างหน้าเนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อหอข้างหน้า
ค่ะ
อ๋อให้ไปส่งหอข้างหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หอของหนูเหรอ
อ๋อของผัวหนูค่ะ
ฮะ
ของผัว
ของผัว
ใช่ค่ะ
มึงลงไปเลยเสียเวลาจริงๆไม่มึงเดินไปเลยมึง
จะถึง จะถึงแล้วพี่อยู่ข้างหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีธุระ
เอ้า
พี่มีธุระน้อง
นี่ข้างหน้าตรงนี้เอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินไปเลยใกล้ๆไปลงไปพี่มีธุระพี่มีธุระ
จะถึงแล้วพี่
ไป เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินเออเดินไปเถอะ
นิดเดียวไปส่งแค่นิดเดียว
ไม่พี่มีธุระด่วนเลยเนี่ยเคลียร์งานเข้าแล้วเนี่ย
แล้วมึงจะรับกูมาทำควยอะไร
อ้าวก็มึงเดินมา
เสียเวลากู
โอ้ย
ควยเอ้ย
หา มึงด่ากูอีกมึงก็ให้ผัวมารับดิ